สวัสดีค่ะทุกๆท่าน เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของ Kanlayapha Madam ด้วยนะคะ เมื่อคลิปที่แล้วคุณนกได้พูดถึง ต้องย้ายกลับที่เดิม ทุกท่านที่ติดตามคลิปของคุณนกมาคลิปก่อนๆใช่ไหมคะคุณนกได้พูด ได้ บอกเล่า90แล้วใช่ไหมคะว่า ก่อนที่จะย้ายมาอยู่ซัมบิเกนนะก็ อาจจะ อยู่บ้านหลังนั้นนะคะ หลังที่โดดเดี่ยวเดียวดายอยู่ใน ป่าเขาลำเนาไพรอะค่ะ ก่อนที่จะ จากบ้านหลังนี้ก่อนที่จะมาอยู่ซัมบิเกนแต่ตอนนี้พอมันเกิดเหตุการณ์นี้ไหมคะเกิดเหตุการณ์ เรื่องดัง เพื่อนเพื่อนฝูงแล้วก็อาจารย์รับรู้ว่า คุณนก กับสามีอดีตสามีเนี่ย ครอบครัวไม่มีความสุขใช่ไหมคะทะเลาะเบาะแว้งกันเริ่มมันเริ่มรุนแรงแล้วก็เริ่มมันก็เรื่องดังอะไรเงี้ย คุณสามีเขาก็เลยเกิดความอาย เพราะว่าเขาไม่อยากให้ เพื่อนฝูงของคุณนกอ่ะ หรือว่าเพื่อนฝูงเขาอะมองเขาไปในแง่ดี มองเขาไปในแง่ไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็เลย แก้ปัญหาด้วยการ ย้ายกลับภูมิลำเนาเดิม พาคุณนกไปอยู่ ดินแดนป่าเขาลำเนาไพรเหมือนเดิมค่ะ พอคุณนกรู้ว่าจะต้องย้ายเนาะ คุณนกก็ รับรู้ทันทีว่า คุณนกก็ จะต้องเจอเหตุการณ์ เดิมๆ คงจะได้รับ แรงกดดันจากอดีตสามีเพราะว่า ก็อย่างที่บอกเนาะคลิปก่อนๆว่าอดีตสามีเป็นคนเจ้าอารมณ์อารมณ์ร้อนเวลาเขาเกิดอารมณ์โมโหขึ้นมา เขาจะควบคุมอารมณ์ไม่ได้ เขาจะแสดงออก ถึงขั้น พูดยังไงดีอะ แต่คุณนกก็อดทนว่างั้นเถอะ อดทน ก็ต้องยอมเพราะว่าเขาเป็นคนที่ว่า อยู่เหนือเราว่างั้นเถอะเราอยู่ใต้บังคับบัญชาของเขาอยู่ใต้อำนาจของเขาเมื่อเขาย้ายเราก็ต้องย้ายตาม เพราะว่า ชีวิตในประเทศสวีเดนน่ะเราไม่มีใครแล้ว ใช่เรามีเพื่อนฝูงแต่ว่าเพื่อนฝูงเขาก็มีครอบครัว เขาไม่สามารถช่วยเราได้ เขาอาจจะ แสดงความเห็นอกเห็นใจ ให้คำปรึกษาหารือ แต่ การที่เขาจะช่วยเหลือให้เราไปอยู่กับเขาน่ะเป็นไปไม่ได้ เราก็ต้องทนอยู่ต่อไปกับ อดีตสามี แล้วผลสุดท้ายก็กลับไปอยู่ที่เดิม ไปอยู่บ้านหลังเดิมแล้วค่ะ คุณนกก็ คิดอย่างเดียวต้องอดทนเนาะตอนนั้น คิดอย่างเดียวว่า จะต้องเก็บเงินให้ได้มากที่สุด เก็บให้ได้มากที่สุด เพราะคุณนกเริ่มรู้แล้วว่า อนาคตคุณนกอาจจะ ไม่ได้อยู่กับสามีอดีตสามีเนาะ มัน ตอนนี้คุณนกก็ได้รับแรงกดดันคุณนกก็ทนได้อยู่ แต่อนาคตข้างหน้า คุณนกไม่สามารถรับรู้ได้ ก็ เตรียมตัวเตรียมใจก็ คิดอยู่อย่างเดียวว่า งานเราก็ไม่มีทำเนาะ เราก็เพิ่งเรียนจบภาษาเราก็ไม่ได้ ใช่เราเรียนอยู่ปีหนึ่งแต่ก็ใช่ว่า เราจะพูดได้เราจะเขียนได้หมดทุกคำไม่ใช่ มันก็ปูปูปลาปลาว่างั้นเถอะมันยังไม่เก่งแค่ปีเดียว มันก็เหมือนเด็กเรียนกอไก่ขอไข่อะค่ะ ก็คิดอย่างเดียวว่าฉันจะต้องเข้าป่าเก็บแบก็รอเนาะรอหน้าร้อน รอหน้าร้อนหน้าแบหน้าเก็บแบ เก็บแบสีดำเก็บแบสีแดงแต่ตอนนี้มันเป็นหน้าหิมะเนาะพอย้ายไปก็ ไม่มีอะไรทำ ก็ตามติดสามีไปก็พาไปตกปลาเนาะ ไปทะเลสาบน้ำจืดมันไม่มีน้ำหรอกค่ะเพราะว่ามันเป็นหน้าหิมะใช่ไหม พอน้ำหิมะมันตกมากๆมาทับถมกันมันก็จะกลายเป็นน้ำแข็งน้ำมันจะกลายเป็นน้ำแข็งเวลาจะ ตกปลาก็ใช้เครื่องเจาะเอา แถบนี้ค่ะแถบยุโรปนี่เขาก็ตกปลากันด้วยวิธีนี้ค่ะใช้เครื่องเจาะ น้ำแข็งแล้วก็นั่งตกปลากันคุณนกก็มาเรียนรู้ที่นี่ค่ะ มันเป็น เกมชนิดหนึ่งพูดว่าสนุกไหม มันก็เป็นความตื่นเต้นอะเป็นความที่อยากเรียนรู้เราต้องตามติดเข้าไปก็ขับรถสเนอร์สกูตเตอร์ค่ะขับรถตีนตะขาบอะค่ะ ตีนตะขาบเหมือนรถถังทหารนะคะ เพราะว่ามันถ้ามันไม่ใช้รถระบบตีนตะขาบมันก็ไม่สามารถวิ่งไปบนหิมะได้ ก็ขับสเนอร์สกูตเตอร์นั่นแหละค่ะรถตายหิมะนะคะ <laughs> รถที่วิ่งอยู่บนหิมะ ขับไปไปตกปลากัน หลังจากตกปลาแล้วก็ เข้าในเมือง เข้าไปซื้อของในเมืองก็ ห่างจาก บ้านที่คุณนกอยู่นะก็30โลไปกลับก็60โลมันไกลอะค่ะ อาทิตย์หนึ่งก็ เข้าไปในตัวเมืองไปซื้อของกันอาทิตย์หนึ่งก็2ครั้ง ก็ ชีวิตจะได้ไปสัมผัสในเมืองก็อาทิตย์หนึ่ง2ครั้ง <laughs> นอกนั้นก็ อยู่แต่ในบ้าน ล้อมรอบไปด้วยป่าแล้วก็ล้อมรอบไปด้วยหิมะสีขาว ก็นั่งคนละมุม เรารู้ว่าแฟนของเราอ่ะ เป็นคนเจ้าอารมณ์ใช่ไหมคะ เราก็ไม่ไปนั่งข้างเขาเราก็นั่งอยู่ของเราอีกมุมหนึ่งเขานั่ง เขา บ้านของคุณนกเนี่ยนะมันเป็นบ้าน2ชั้นใช่ไหมคะ แต่ชั้นข้างบนอ่ะเราไม่สามารถที่จะ ขึ้นไปอาศัยได้แต่ถ้าเวลาเกิดปัญหาขึ้นมาเนาะเวลา แฟนก็อารมณ์ไม่ดีอะไรเงี้ย เขาเกิดอารมณ์เกรี้ยวกราดขึ้นมา คุณนกก็จะใช้วิธีหลบไปข้างนอกก็ไม่ได้อยู่แล้วมันหนาว ก็เลยใช้วิธีหลบไป แอบอยู่บันไดอะค่ะบันไดที่จะขึ้นชั้นสองใช่ไหมคะแล้วก็จะไปนั่งหลบอยู่ตรงนั้น นั่งหลบตรงบันไดที่จะขึ้นชั้นสองมันก็หนาวแต่พอดีมันมีเสื้อยักก้าเสื้อหนาๆเสื้อหน้าหิมะ คุณนกก็ใส่เมื่อกันหนาวได้แล้วก็หลบเขาเพื่อ เรารู้ว่าเขาเป็นคนที่ไม่ เอาโมโหรุนแรงใช่ไหมคะเราก็อยู่ใกล้เขาคุณนกก็ใช้วิธีนี้ ก็นั่งคนละมุม บ้านที่คุณนกอยู่อะชั้นล่างอะมันจะมีห้องครัวห้องครัวมันก็ใหญ่ใช่ไหมคะ ห้องครัวแล้วก็มีห้องรับแขก แล้วก็มีห้องนอน อดีตสามีเขาก็นั่งอยู่ที่ห้องรับแขกเขาก็จะมีมุมของเขาเป็นไอ้เครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนคุณนกก็ไม่มีแล้วค่ะเครื่องคอมพิวเตอร์ คุณนกก็จะนั่งอยู่ มุมครัวคนละมุม <laughs> นั่งข้างกันไม่ได้ เพราะเขาชอบหาเรื่องเรา เพราะว่าเขามี อารมณ์ที่ไม่ค่อยปกติ เราก็ต้องหลบหลบเขาว่างั้นเถอะ ชีวิตก็เป็นอย่างนี้ค่ะ ตกปลาบ้างบางทีก็ เข้าไป หาผู้หญิงไทย ที่หมู่บ้านประวัติศาสตร์บ้าง แต่ก็ เข้าไปไม่บ่อยค่ะ เพราะมันอยู่ค่อนข้างที่จะไกลกันเนาะประมาณ4 โลว่างั้นเถอะ ก็ชีวิตก็เป็นอย่างนี้ค่ะ คุณนกก็ พูดถึงว่า เล่าทุกคนฟังก็ งานก็ไม่ได้ทำเนาะวันๆก็อยู่ในแต่บ้าน มันก็น่าจะมีชีวิตน่าจะมีความสุขแต่ไม่มีความสุขค่ะ เพราะว่าอดีตสามีเขามีอารมณ์ที่ไม่ปกติ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ไปหาเรื่องเขา เขาอยู่อีกมุมหนึ่งอยู่อีกมุมหนึ่งแต่ถ้าอารมณ์เขาขึ้นมาคุณเข้าใจไหมคะ อารมณ์คืออันเนี้ย พอ อารมณ์ของเขาไปแปรปรวนว่างั้นเถอะพออารมณ์เขาขึ้นมาเนี่ย ให้เราอยู่เฉยๆเขาก็จะมาหาเรื่องเรา มาหาเรื่องชวนเราทะเลาะ คุณนกก็ไม่เข้าใจอะตอนนั้นยังไม่เข้าใจเนาะว่าทำไม่เข้าใจว่าทำไมอดีตสามีอะเขาทำไมเขาชอบมาหาเรื่องเรา ชอบพูดจารุนแรง ชอบด่าว่าเรารุนแรง ชอบให้เราน้ำตาร่วง คือ เหมือนกับเขาเห็นคุณนก มีความสุขไม่ได้ คือเขาอยากจะเห็นคุณนกมีความทุกข์เห็นคุณนก ได้รับความกระทบกระเทือนใจ เห็นคุณนกมีน้ำตาแล้ว เหมือนกับเขามีความ เหมือนเขาจะพอใจอะไรอย่างนี้ค่ะ เขาเป็นอย่างนั้นจริงๆ คุณนกก็อดทนอดทนแล้วช่วงนั้นก็ จะโทรหาลูกอาทิตย์ละครั้งเนาะ โทรไปก็ ลูกชายไม่มีโทรศัพท์ เพราะตอนนั้นเขาอายุเพิ่งจะ10 ขวบต้อง10 11 ขวบ ก็คุณนกก็จะต้องโทรหาน้องสาว โทรเข้าไปหาน้องสาว น้องสาวก็จะเป็นคนรับ แล้วก็ เขาก็จะยื่นให้ ลูกชาย คุณนกก็จะได้คุยกัน คือจะใช้น้องสาวเป็นสื่อว่างั้นเถอะสื่อเราโทรหาน้องสาว น้องสาวมีโทรศัพท์ใช่ไหมคะ แล้วก็ คุณนกก็ถึงจะได้คุยกับลูกชาย ก็จะใช้วิธีนี้ค่ะ โทร เราทุกข์ใจเราได้ รับความกดดันจากที่นี่ แต่คุณนกไม่เคยเล่าให้คุณพ่อคุณแม่รับรู้เลยนะคะ ญาติพี่น้องไม่มีใครรับรู้ แม้กระทั่งลูกชายนกคุณนกก็ไม่เคย เล่าให้ใครรับรู้ว่าคุณนกอยู่ในประเทศสวีเดนนะคุณนก ได้รับ ผลกระทบอะไรบ้าง ได้รับแรงกดดันอะไรบ้าง แล้วไม่มีใครรับรู้ว่าชีวิตของคุณนกอ่ะ มีความสุขหรือไม่มีความสุข เพราะคุณนกไม่เคยเอ่ยปากเลยค่ะ แล้วพอโทรคุยกับลูกคุณนกก็จะมีความสุขเนาะ เพราะคุณนกก็พูดอยู่หลายๆคลิปเนาะ คลิปก่อนๆถ้าทุกคนติดตามทุกๆท่านติดตามนะคะจะรู้ว่าคุณนกเป็นคนรักลูกมาก เวลาโทรหาลูกแต่ละครั้งก็ดีใจก็คุยกับลูก แล้วก็เวลาคุยแต่ละครั้งลูกชายก็จะถามว่า แม่ครับ เมื่อไหร่แม่จะมารับนนท์ไปอยู่ด้วย คือลูกชายเขาอยากจะมาอยู่กับคุณแม่ใช่ไหมคะ มันเพราะว่าอยู่ที่ไหนๆก็ไม่มีความสุขเท่ากับอยู่กับแม่ เพราะว่าคุณนกกับลูกน่ะ เป็นคนที่ว่า ติดกันน่ะ ลูกติดแม่แม่ติดลูก <laughs> และชีวิตไม่เคยพัดพรากจากกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ ตอนนี้คุณแม่ก็มาอยู่สวีเดนก็ ลูกชายก็อยู่เมืองไทย เราไม่ได้ตั้งใจทิ้งเขาแต่ว่า มันมีเหตุผลที่เราต้องตามอดีตสามีมา แล้วคนที่ดูแลก็คือคุณพ่อ แล้วก็มันมีอยู่หลาย ๆ ครั้งที่ว่า คุณนกได้รับ แรงกระทบกระเทือนใจมาก บางครั้งคุณนกโทรไป น้องสาวเป็นคนรับสายใช่ไหมคะ คุณนกก็ได้รับคำพูดที่ไม่ค่อยน่ารักจากปลายสาย น้องสาวก็ใช้คำว่า เมื่อไหร่จะกลับมารับลูกชาย เบื่อแย่แล้ว เขาใช้คำว่าเบื่อแย่แล้วเบื่อที่จะดูแลลูกชาย รู้ไหมลูกชายอ่ะผอมดำมากเลย แล้วก็ไม่อยู่บ้าน ลูกชาย ติดผู้หญิงแล้วนะเขาใช้ แต่ที่คุณนกพูดมาเนี่ย คุณนกจะพูดน้ำเสียงคุณนกจะราบเรียบใช่ไหมคะ แต่ปลายสายที่คุณนกได้รับอ่ะ มันไม่ได้ราบเรียบค่ะ มันเป็นคำพูดที่กระโชกโฮกฮาก เป็นคำพูดที่ว่าไม่พอใจ เขาพูดในทำนองว่าเมื่อไหร่คุณนกจะไปรับลูกเขาเบื่อแย่แล้วที่จะดูแลทำนองนี้ แต่จริงๆแล้วอ่ะเขาไม่ได้ดูแลนะคะ น้องสาวคนนี้เขาไม่ได้ดูแล เขาไม่ได้ดูแล ลูกชายของคุณนกนะคะ คุณพ่อเป็นคนดูแล คุณตาเป็นคนดูแล แล้วน้องสาวคนนี้เขาก็ไม่ได้อยู่บ้านละค่ะเพราะเขาตามติดสามีเหมือนกันเพราะว่าสามีเขาก็เป็น ชาวต่างชาติเป็นชาวยุโรปเหมือนกัน เขาก็ทิ้งลูกชายของเขาให้น้องสาวคนเล็กดูแลเหมือนกัน เขาก็ไม่ได้ดูแลลูกเขานะคะ นอกจากว่าเขาจะได้ดูแลก็ต่อเมื่อ แฟนของเขากลับประเทศยุโรปใช่ไหมคะแถบ กลับทวีปยุโรปเขาถึงจะกลับไปอยู่กับคุณพ่อคุณแม่แล้วเขาถึงจะได้ดูลูกชายเขา เขาก็รู้ว่าเขาก็ไม่ได้ดูแลลูก 100% แล้วเขาก็ไม่ได้ดูแลลูกของคุณนกด้วยแต่ก็ใช้คำพูดที่ไม่น่ารักเลยคุณนกยอมรับว่า นี่ขนาดพี่น้องคลานตามกันมานะคะ ยังขนาดนี้ คุณนกพอคุณนก ได้รับแรงกระทบกระเทือนใจแล้วก็นก ได้ยินคำคำนี้คุณนกรู้ทันทีว่า ลูกชายคุณนกต้องโดนหนักแน่ๆคุณนกก็รับรู้ทันทีเลยว่าทำไมลูกชายคุณนกถึง ไม่อยู่ติดบ้าน ทำไมลูกชายคุณนกไม่อยู่ติดบ้านแล้ว คุณนกลูกชายคุณนกก็จะไปอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งเป็นบ้านญาติกันนะคะพอดีบ้านญาติหลังนี้เขาจะมีลูกชายอยู่2 คน เป็นเด็กผู้ชายทั้งคู่แล้วก็รุ่นเดียวกับน้องนนท์ น้องนนท์เขาก็จะไปอยู่บ้านหลังนี้ค่ะไปติดอยู่บ้านหลังนี้ ลูกชายก็คงจะกระทบกระเทือนใจมากเพราะว่าแต่ละครั้งที่โทรไปเนาะลูกชายก็จะบอกแม่เมื่อไหร่แม่จะมารับนนท์ แค่นี้เนาะคุณนกก็ใจสลายละ คุณแม่รับรู้ว่า ลูกชาย คงจะโดนมาก ใช่คุณพ่อของคุณนกดูแลอยู่ใช่ไหมคะคุณตาดูแล แต่คุณตาไม่สามารถที่จะปกป้องได้ ทุกคนพูด คุณนกเล่าสู่กันฟังขนาดนี้ ทุกคนคงเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ว่า ลูกชายของคุณนกก็ จะต้อง โดนหนักได้รับ แรงกระทบกระเทือนใจมากที่สุด แต่คุณนกก็ต้องอดทน คิดอยู่อย่างเดียว เมื่อลูกชายบอกว่าแม่เมื่อไหร่จะมารับนนท์ คุณนกก็พูดกับลูกว่า สัญญากับลูกว่า แม่จะเอานนท์ มาอยู่ที่ประเทศสวีเดนกับแม่ให้ได้ ถ้าแม่ไม่สามารถที่จะเอาลูกมาได้ แม่ก็จะกลับไป อยู่ดูแลนนท์แม่จะไม่ทิ้งนนท์คือคุณนก จะพูดกับลูกตลอดนะคะเวลาเรามีโอกาสได้คุยกันเนาะ ทางโทรศัพท์ หลังจากนั้นคุณนกก็รอเก็บแบร์ลูกสีดำแล้วก็ ลูกสีแดงนะคะ ก็รอเก็บ แล้วคุณนกก็ตั้งความหวังไว้ว่า คุณนกจะต้องเก็บเงินให้ได้มากที่สุด ตั้งความหวังไว้ว่าอย่างน้อยก็ 200,000 ถึง 300,000 บาท ถ้าคุณนกอยู่ที่นี่ไม่ได้ หรือคุณนกไม่สามารถที่จะเอาลูกชายมาได้ คุณนกก็จะกลับ คุณนกก็จึงมีความคิดอยู่ในหัวสมองว่า ฉันจะต้องปีนเขาเก็บแบร์ให้ได้อย่างน้อย 200,000 ถึง 300,000 บาท ถ้ามีเงินอยู่ระดับนี้คุณนกก็สามารถที่จะไป กลับไปอยู่เมืองไทยไปดูแลลูกก็คือไปตั้งหลักได้ใช่ไหมคะอยากจะทำอะไรก็โอเค อยากจะค้าขายหรือว่าอะไรก็โอเค 200,000 300,000 อะไรเนี้ยเราก็คิดไว้แล้ว แล้วขอเล่าอีกนิดนะคะ การเก็บแบร์ที่ประเทศสวีเดนไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ เพราะว่า ป่าที่ประเทศสวีเดนมันไม่ราบเรียบเหมือนเมืองไทยนะคะ ป่าที่นี่มันจะเป็น ดินเป็นป่าภูเขาเป็นหินนะคะ มันจะเป็นหินก้อนเล็กก้อนใหญ่ มันพื้นที่จะไม่ราบเรียบ เวลาเราขึ้น เวลาเราไปเก็บบางครั้งเราต้องปีนขึ้นไปบนเขานะคะเนินเขาอะไรเงี้ย เป็นหินก้อนเล็กก้อนใหญ่ มันไม่สนุกค่ะ สำหรับคุณนกนะ คุณนกว่ามันเป็นเรื่องยากสำหรับคุณนกมาก แต่ผู้หญิงไทยหลายๆคนนี่ รู้สึกเขาก็จะชอบปีนเขาเก็บแบร์กัน เพราะเขาคิดว่ามันเป็นงานที่สบาย แต่สำหรับคุณนกล่ะ คุณนกคิดว่าเป็นงานที่หนักมาก เพราะว่า คุณนกใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทย คุณนกพูดตรงๆนะ คุณนกไม่ได้ลำบากขนาดนี้ คุณนกถือว่าการปีนเขาเก็บแบร์ เป็นเรื่องที่ยากลำบากสำหรับคุณนก เป็นเรื่องที่หนักมาก ใช่ อาชีพของคุณพ่อคุณแม่ อาชีพเกษตรกร ก็จริง แต่ว่าคุณนกอะชีวิตคุณนกอะเรียนหนังสือมาตลอดใช่ไหมคะกลับบ้านเสาร์อาทิตย์เนี่ยออกไปช่วยพ่อแม่บ้างอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่บ่อยช่วงมาระยะหลังๆนี่เสาร์อาทิตย์เนี่ยคุณนกจะไม่ได้ออกเลย คุณนกพอกลับ เสาร์อาทิตย์กลับมาจาก คุณสมัยที่คุณนกเรียนคุณนกจะอยู่หอพักว่างั้นเถอะพอเสาร์อาทิตย์เนี่ยกลับมาบ้านก็จะมาทำความสะอาดบ้านมาทำอาหารอะไรเงี้ยพ่อแม่ญาติพี่น้องกลับมาก็มาทานอาหารกันได้เลยอะไรเงี้ยคุณนกจะอย่างนี้มากกว่า คุณนกก็ถึงเปรียบเทียบไงว่า คุณนกใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทย คุณนกไม่เคยลำบากขนาดนี้ แต่มาประเทศสวีเดนอ่ะคุณนกต้องลำบาก เมื่อมาอยู่กับสามีชาวยุโรป สามีชาวสวีเดน ชีวิตของคุณนกคุณนกว่าชีวิตของคุณนก คือพูดตรงๆนะคะ เหมือนชีวิตของคุณนกตกต่ำ เหมือนอดีตสามีคนนี้เขาไม่ได้ดึงชีวิตของคุณนกให้สูงขึ้น แต่ก็ดึงให้เราต่ำลง ทุกคนเข้าใจใช่ไหมคะ เขาไม่ได้ดึงให้เราสูงขึ้น ดึงให้เราตกต่ำ <laughs> คุณนกถือว่าการเข้าป่าเก็บแบร์ เป็นเรื่องที่ยากลำบากมาก สำหรับผู้หญิงไทยที่เขาเก็บกันแล้วแต่เขาคิดนะ แต่ความคิดของคุณนกคุณนกว่าลำบากมาก คุณนกไม่ชอบเลยแต่ว่าจำใจต้องเก็บ เก็บไปบางครั้ง คุณนกน้ำตาร่วงนะ เก็บไปบางทีน้ำตาร่วง โอเค อดีตสามีเขาพาเข้าป่าเนาะเขาจะไม่ทิ้งให้เรา เก็บคนเดียว เพราะว่าประเทศทุกประเทศค่ะมันมีทั้งคนดีและคนไม่ดี เขาก็บอกเหตุผลว่าเขาก็ไม่อยากทิ้งให้คุณนกไปเก็บคนเดียว เพราะว่าบางทีก็อาจจะเจอคนไม่ดีอะไรเงี้ยบางทีเขาขับรถเข้าไปอ่ะเพราะว่าในป่าเราบางครั้งมันไม่ได้เก็บข้างทางใช่ไหมคะมันจะต้องเข้าไปในป่าลึกๆถ้าเขาทิ้งให้เราเก็บคนเดียวอะไรเงี้ยอาจจะเจอคนไม่ดีอะไรเงี้ยอาจจะทำร้ายเราอะไรเงี้ยอาจจะทำร้ายเราถึงแก่ชีวิตอะไรเงี้ยค่ะอดีตแฟนเขาก็เป็นห่วงพูดถึงความดีของเขาก็มีข้อเสียของเขาก็ไม่ได้หมดทุกอย่างอะไรเงี้ยข้อดีเขาก็ไปเก็บกับเรา แต่คุณทราบไหมคะบางครั้งเขาก็ปล่อยเราไว้ในป่า เก็บลูกแบร์สีดำสีแดงนี่ค่ะ ไว้คนเดียว ก็จะโทษเขาไม่ได้เนาะบางครั้งเขาไม่อยากพาเราไปอ่ะแต่บางครั้งเราก็ดื้อดื้อเพราะว่าเราต้องการเงิน เพราะเรารู้แล้วว่า ถ้าเราไม่สามารถเอาลูกมาได้อ่ะเราจะต้องทำทุกวิถีทางที่จะต้องเก็บเงิน เก็บเงินให้ได้มากที่สุด เพื่อจะกลับไปอยู่เมืองไทย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะว่า เดี๋ยวจะเล่าต่อว่า เล่าต่อคลิปต่อไปนะคะว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง <laughs> สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คุณนกด้วยนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ